เบิ่งค่ะ งามงาม หลายแฮงค่ะ แม่นเห็ด ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับเย็นอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เย็นสิพาพี่น้องเข้าป่ากันนะคะ มื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหยังนะคะ เฮาไปลุ้นกันเลยนะคะพี่น้อง ไปกันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮาก็พ้อแล้วนะคะ กีหนึ่ง เห็ดดอกไคค่ะ เบิ่งค่ะ งามบ่ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่นะคะ ค่ะพี่น้อง เป็นมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งหาเห็ดนะคะ เพราะว่าขากล้องหักแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งค่ะเห็ด งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดไคค่ะ จุ่มหนึ่ง งามค่ะพี่น้อง เบิ่ง ตุอุอยู่ ไปกันต่อค่ะ ค่ะ เห็ดไคอยู่นำกันสองกีค่ะพี่น้อง อึ๊บ กะสิถ่ายยากจักหน่อยนะคะ เพราะว่าขากล้องเย็นห่างค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดดอกไคกับเห็ดหน้าแหล่อยู่นำกัน นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่นำกันสี่ห้าอันเลยค่ะ เห็ดดอกไค จิ้มค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆก็หลายเด้อค่ะ แต่ยังบ่เอาเนาะ กีมันค่ะ ไปต้มใส่น้ำปลาแซ่บค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่นะคะ นี่ค่ะ นี่ อยู่นำกันสองอันเลยค่ะพี่น้อง งามค่ะ เบิ่งค่ะ งามงาม หลายแฮงค่ะ แม่นเห็ด เบิ่งค่ะ ใกล้ได้แกงแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็เข้ามาเด้ค่ะ ย่างมาพ้อเห็ดไคค่ะพี่น้อง สองบานเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกบานหนึ่ง ค่ะ ตัดแฮงโพดค่ะ ดูค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ด อันนี้เห็ดไคคือกันค่ะ แต่ว่ามันสิดอกน้อยกว่าอยู่ทางล่างนะคะ เบิ่งค่ะ จุ่มนี่ จุ่มบักใหญ่ ค่ะ มาพ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง กีน้อยๆ ยิงก็สิบ่เอานะคะ เอาแต่สองกีนี้ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดหลายค่ะ นี่แต่เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง งามๆ เลยค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง หอยกำลังกิน นี่ค่ะ กีหนึ่ง หอยทากกินค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง อยู่ดอกเดียวค่ะ บ่ออกใบไม้ค่ะ ได้แกงแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ เบิ่งค่ะ กีมัน เห็นไหมคะพี่น้อง มันหลีอยู่ใต้ใบไม้อะค่ะ เบิ่งค่ะ มีแต่กีมันนี่ค่ะพี่น้อง เห็นปะ ดอกหนึ่ง เห็ดไคค่ะ กีเห็ดไคค่ะพี่น้อง มันถืกหอยมากินค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดแดง ป๊าด ดอกบักใหญ่ อันนี้เห็ดหน้างัวนะคะพี่น้อง เบิ่ง กินได้ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกบักนี้ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ถ่ายสิจั่งสิเห็นค่ะ มันสะท้อนแสง เบิ่งค่ะ เห็ดดอกไค ใส่มีดผิดทางค่ะพี่น้อง เมื่อย ขึ้นเขามาบักสูงเลยค่ะ แมงมากินค่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ค่ะ เห็ดนี่กินบ่ได้เลยค่ะ เห็ดยาง อันนี้เห็ดหน้างัวค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไคดอกนี้ดอกบักใหญ่ โอ้ ปาด ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ ยังขึ้นมาจนสิฮอดปลายเขาแล้วค่ะ เบิ่ง โอ้ย สูงคักค่ะพี่น้อง เบิ่ง สูงบ่สูงค่ะพี่น้อง จนสั่นค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไคแดง
เอ้า
แตก
เห็ดมันหล่นกลาง
นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดดอกไข่งามๆค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง โอ้ อึ๊บ ได้หม้อใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง หนึ่งค่ะ มีแนวมากินก็เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> มันหายาก เห็ดแดงค่ะพี่น้อง มีแนวมากินมันนะคะ ดอกแข็งๆเลยค่ะ ย่างอ้อมโคกแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อยค่ะพี่น้อง เบิ่ง ได้หลายแล้วเด้ค่ะ เห็นบ่ ผลงานของเย็นนะคะ อันนั้นของเพิ่นนะคะ